การละเล่นของไทยมอญที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีมากมายจนนับไม่ถ้วนทั้งการละเล่นในร่มและการละเล่นกลางแจ้ง เช่นเดียวกับกีฬาวิ่งสามขา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในการละเล่นกลางแจ้งของไทยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จังหวัดสมุทรปราการเมืองที่เต็มไปด้วยประเพณีและวัฒนธรรมที่หลากหลายของแต่ละวิถีชาติพันธุ์โดยเฉพาะสายสัมพันธ์ไทยมอญที่ยังคงให้ความสำคัญและอนุรักษ์การละเล่นวิ่งสามขาจากรุ่นสู่รุ่นให้สืบต่อไปสำหรับกีฬาวิ่งสามขาเป็นการละเล่นพื้นบ้านที่นิยมเล่นกันมากในภาคกลางเพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดจนเป็นการออกกำลังกายได้อีกด้วย
สำหรับกีฬาวิ่งสามขานะครับจะเป็นกีฬายอดนิยมสำหรับคนไทยในกิจกรรมต่างๆนะครับผมซึ่งกีฬาสามขาเนี่ยจะมีวิธีเล่นต่างๆดังนี้นะครับหนึ่งก็คือจะมีพื้นที่ลานกว้างๆนะครับซึ่งใช้พื้นที่ประมาณ100 เมตรนะครับในการวิ่งนะครับอันที่2ก็คือต้องเป็นคู่กันนะครับแล้วก็ใช้เชือก2เส้นนะครับในการเล่นนะครับเส้นแรกก็คือรัดตรงข้อเท้านะครับหรือว่าหน้าแข้งเส้นที่2นะครับรัดตรงใต้หัวเข่าลงมานะครับในการเล่นนะครับก็คือจะมีจุดสตาร์ทแล้วก็มีเส้นชัยนะครับผมในเมื่อได้ยินเสียงนกหวีดแล้วปุ๊บเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยออกตัววิ่งนะครับวิ่งจนกว่าจะถึงเส้นชัยนะครับใครถึงคนแรกถือว่าเป็นผู้ชนะนะครับถ้าเกิดใครทำเชือกหลุดหรือล้มนะครับจะเป็นการผิดกติกาหรือว่าแพ้ไปเลย กีฬานี้นะครับจะเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับผมแล้วก็มีเป้าหมายในการเล่นด้วยนะครับผมกีฬานี้นะครับห้ามแกล้งกันนะครับห้ามผลักเพื่อนหรือว่าห้ามกระแทกเพื่อนถ้าผลักเพื่อนหรือกระแทกเพื่อนนะครับหรือเล่นนอกกติกาก็คือจะเป็นการแพ้ฟาวล์โดยทันทีครับ
กีฬาวิ่งสามขาถือได้ว่าเป็นการละเล่นไทยที่เล่นได้ง่ายกติกาไม่ซับซ้อนและใช้อุปกรณ์น้อยถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะจึงยังคงเป็นการละเล่นไทยที่สืบทอดส่งต่อกันมาอย่างยาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยครับ
ความสวยงามและมีเสน่ห์ของการละเล่นและศิลปะการแสดงต่างๆของไทยมอญที่จังหวัดสมุทรปราการถือได้ว่าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีเรื่องราววิถีชีวิตและประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันไปซ่อนอยู่เป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าเป็นเสน่ห์แห่งความสนุกที่หาชมได้ยากมากขึ้นในยุคสมัยนี้ขอเชิญคนไทยทุกคนมาเยี่ยมเยือนและท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการสักครั้งในชีวิตจะได้รับความสุขและความประทับใจกลับบ้านอย่างแน่นอนเพราะที่นี่นอกจากจะมีศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายโดยเฉพาะชาวกรุงเทพที่กำลังมองหาตัวเลือกจังหวัดใกล้กรุงสามารถเดินทางไปเช้าเย็นกลับได้ให้คุณได้ชาร์จพลังในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ง่ายๆโดยใช้เวลาเพียงแค่1วันเท่านั้น
สนับสนุนโดยจังหวัดสมุทรปราการ